แมวคุณเคยจ้องมองที่ว่างบนเพดานแล้วขู่ฟ่อเหมือนเจออะไรบางอย่างไหม เจ้าสำลีแมวขาวมณีตาสองสีตัวนี้ทำแบบนั้นติดต่อกันมาหลายคืนเหนือเปลเด็กทารก ท่าทางที่มันจ้องเขม็งไปที่มุมห้องจนขนลุกชันทำให้เจ้าของอกสั่นขวัญแขวนเพราะนึกว่าบ้านนี้มีวิญญาณร้าย ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเป็นเงาดำเคลื่อนไหววูบวาบยิ่งตอกย้ำความหลอนจนไม่มีใครกล้าข่มตาหลับ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังตู้เสื้อผ้ากลับสยองกว่าผีหลายเท่าเมื่อเงาดำนั้นไม่ใช่พลังงานลึกลับแต่มันคือพญาจงอางยักษ์ที่แฝงตัวรอจังหวะจู่โจมมานานหลายวัน วินาทีที่มัจจุราชเลื้อยออกมาและพุ่งฉกหมายจะเอาชีวิตเด็กทารกที่กำลังหลับไหลสำลีไม่ได้วิ่งหนีด้วยความกลัวแต่มันกลับกระโจนเข้าใส่สุดแรงเพื่อเป็นเกราะกำบัง ดวงตาสองสีที่เคยดูลึกลับตอนนี้กลับวาวโรจน์สะท้อนเงางูในความมืดพร้อมเสียงขู่คำรามที่ทรงพลังที่สุดในชีวิต มันสู้ยิบตาปกป้องเจ้านายตัวน้อยอย่างไม่คิดชีวิตจนงูร้ายล่าถอยไปก่อนที่คนในบ้านจะเข้าช่วยได้ทัน จากแมวที่เคยถูกมองว่าน่าหลอนเพราะสื่อสารกับสิ่งลี้ลับกลายเป็นวีรบุรุษสี่ขาที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อรักษาชีวิตนายน้อยไว้ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่และซื่อสัตย์ที่สุดในโลก